สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะมาเล่าข่าวนะคะ เกี่ยวกับการให้สัญชาติคนต่างด้าวที่จังหวัดสมุทรสาครถิ่นพม่านะคะ ก็คือพูดง่ายๆ จะเป็นพม่าสองอยู่รอบล่ออยู่แล้ว เพราะว่ามันมีข่าวออกมา คนในพื้นที่ที่เป็นคนไทย น้อยกว่าคนที่เป็นพม่าเข้ามาอยู่อาศัย ไม่รวมกับพม่าเถื่อนที่เข้ามาโดยไม่ได้คัดกรองและโดยไม่ได้ลงทะเบียนใช่ไหมคะ เพราะเราติดตามข่าวมานี้ก็คือ พม่าหรือคนต่างด้าวต่างชาติเนี่ยเข้ามาอยู่เมืองไทยทำมาหากินในเมืองไทยทำงานสงวนของคนไทยมากมายเหลือเกิน และก็เห็นตอนนี้ก็มีพม่าโรฮิงญาเขมรอิสราเอลที่เข้ามาทำการค้าในประเทศไทยแบบเปิดเป็นร้านอาหารร้านนวดร้านบาร์โอ้ยต่างๆนานาในประเทศไทยก็คือเป็นงานสงวนของคนไทย ซึ่งถ้าต่างด้าวจะทำธุรกิจก็ต้องจดในนามบริษัท แล้วก็เปิดกิจการแบบถูกต้องตามกฎหมาย เสียภาษีให้คนไทยแบบถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่เราเห็นคืออะไรคะ ขายของเกลื่อน เปิดร้านเกลื่อนนำสินค้าจากประเทศเขาเองเข้ามาขายในประเทศไทย ไม่ผ่านอย.ลักลอบเข้ามา เปิดกิจการก็ไม่ได้เสียภาษีให้กับประเทศไทย มาใช้น้ำฟรีไฟฟรีในประเทศไทย แต่ไม่ได้เสียภาษีให้กับประเทศไทยในการค้าขายหรือนำสินค้าเข้ามา วันนี้แดดแรงมากค่ะทุกคน ทีนี้มันมีข่าวออกมาว่า ผู้ว่าจังหวัดชิงลาออกในช่วงที่มีกลุ่มคนไทย เอาพูดง่ายๆ ก็คือกลุ่มคุณเต้ คุณโอม คุณสิงห์ดำ และประชาชนทั่วไปรวมถึงนักข่าวช่องสถาบันทิศทางไทยขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะ เพราะติดตามข่าวมาตลอด และประชาชนทุกคนให้ความร่วมมือ เพราะปัญหาต่างด้าวมันล้นทะลักประเทศไทยมากเหลือเกิน แย่งอาชีพคนไทย คนไทยค้าขายไม่ได้ เพราะเขาจะไม่อุดหนุนของคนไทย เขาจะอุดหนุนคนพม่าที่นำสินค้าของเขาเข้ามาหรือเขมรนะคะ เขาก็จะอุดหนุนคนของเขา ซึ่งสิ่งนี้มันเป็นผลกระทบให้กับคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยมาก และก็ภาษีที่รัฐต้องเสียไป เพราะไม่ได้เก็บพวกนี้ บางคนไม่ได้ลงทะเบียน ไม่ได้ลงการเปิดกิจการ คิดว่าเป็นคนไทย ค้าขายของงบหรือจำนวนเงินไม่ถึงตามมาตรฐานที่รัฐกำหนดว่าต้องเสียภาษี ก็จะไม่ได้เสียภาษี และคนเหล่านั้นไม่ใช่คนไทยอะหน้าตาเหมือนคนไทย แต่ไม่ใช่คนไทย และทำมาไม่รู้กี่ปีเนี่ยไม่เคยเสียภาษีให้กับประเทศไทย <coughs> โอ้ยไม่อากาศมันเปลี่ยนแปลงทุกวันนะคะทุกคนต้องขอโทษขออภัยเนาะมันก็เลยไอนะคะ เป็นหวัด <coughs> ร้ายมากเลยขอโทษขออภัยเด้อไม่ลบคลิปหรอกค่ะ ทีนี้พอมันมีข่าวออกมาแบบนั้น มีการตรวจสอบ และคนในพื้นที่ชี้เบาะแสด้วยซ้ำไปว่า มีกลุ่มนายทุน นักการเมือง หรือเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐในพื้นที่ เอื้อผลประโยชน์ให้กับคนทุนกลุ่มนี้เข้ามาทำงานในประเทศไทยแบบให้สัญชาติ แบบ 50,000 60,000 80,000 แล้วแต่บุคคลที่จะได้สัญชาติไทย และออกบัตรประชาชนสัญชาติไทยให้แบบถูกกฎหมายว่างั้นเถอะ มันก็เลยมีการตรวจสอบกันเกิดขึ้นนี้แหละค่ะ เพราะคนเหล่านั้นเข้ามาในประเทศไทยทำไม่ดีในประเทศไทยมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายออกไปอาละวาดตบตีต่อยทำร้ายผู้คนจี้ปล้น ต่างๆ นานาเกิดขึ้นในประเทศไทยอะแล้วงานสงวนของคนไทยอีกอะมันจึงทำให้คนไทยไม่สามารถจะทนต่อไปได้นั่นแหละค่ะ จึงรวมตัวกันออกมาเรียกร้องสิ่งนี้ เพื่อผลประโยชน์ของคนในชาติของคนไทยใช่ไหมคะทุกคนพอมันมีข่าวแบบนี้ออกมา ว่าคนที่ได้สัญชาติไทยได้มาและลักษณะแบบไหนเพราะมีการเปิดเผยคนในพื้นที่ด้วยเนาะมองชื่อ เปิดเผยจากคนในพื้นที่ว่า แม้แต่บ้านตัวเองก็อยู่ไม่ได้ โดนขับไล่ออกมา เพราะคิดเห็นต่างว่าเขามาใช้อิทธิพล มาโกงกินบ้านเมืองแล้วแฉ จึงถูกแบบกลุ่มคนเหล่านั้นละลานนั่นแหละ จนได้ออกจากพื้นที่ของตัวเอง เนี่ยสิ่งนี้มันเกิดขึ้นในประเทศไทย และคนไทยก็ยอมไม่ได้แล้วตอนนี้ ต้องออกมาปกป้องคนไทยด้วยกันนั่นแหละค่ะ มันจึงมีการมีข่าวออกมาว่า ชิงลาออกไปก่อนหรือเปล่า อันนี้ตามข่าวนะคะ ตามข่าวที่มายเลิฟเจดู เราไม่รู้เรื่องนี้จริงไม่จริง ต้องไปตรวจสอบกันอีกที เพราะข่าวมันออกมาแบบนี้ แล้วการที่ รัฐบาลประกาศให้สัญชาตินั่นแหละค่ะ โห ทีนี้เอากันใหญ่เลย นะคะ ประเทศไทยมันก็นั่นแหละ ตอนนี้คุมทุกพื้นที่แล้ว ทุกจังหวัดแล้ว ไหนจะต่างชาติ ทางยุโรป ทางอเมริกาเข้ามาเพียบ แล้วที่มีข่าวประเด็นอิสราเอลก็ไปเปิดกิจการ นวด บาร์เบียร์ ต่างๆ นานาที่อยู่ในประเทศไทยเรา แบบผิดกฎหมายนั่นแหละค่ะ เพราะมันเป็นงานสงวนของคนไทย เขาไม่สามารถที่จะทำได้ ไปเปิดร้านตามห้างสรรพสินค้า ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ เครื่อง โอ้ มันมีเกิดขึ้นมากมาย เสื้อผ้าอะไรพวกนี้ ทุนเหล่านี้เข้ามา เปิดกิจการ เต็มไปหมดนะคะ ปราบยังไงก็ไม่หมด ถ้าเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐยังหลับตาข้างหนึ่ง ยังรับส่วยกันอยู่เนี่ย มันไม่มีทางที่จะปราบหมดค่ะ นอกจากจะมีรัฐบาล ที่เข้ามาแบบจริงจัง แล้วประกาศชัดเจนเลยว่า คนไทยต้องมาก่อน ผลักดันคนที่ไม่ถูกต้อง คนที่ทำผิดกฎหมายบ้านเมืองออกไปก่อน ปิดวีซ่า ฟรี คัดเลือกคนเข้ามา ใครอยากมาทำงานในประเทศไทย คัดเข้ามาใหม่ เจาะจง คนที่มีประวัติที่ดีแล้วทำงานในประเทศไทยแบบไม่ก่อความวุ่นวาย นั่นแหละค่ะ ประเทศไทยเราถึงจะรอดพ้นจากต่างด้าว ต่างๆ นานาที่อยู่ในประเทศไทย เพราะเขามาเกาะกลุ่มเนี่ย สร้างบ้านสร้างที่อยู่อาศัย เช่าบ้านของคนไทยอยู่แบบ ออกลูกออกหลานเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้วตอนนี้ มันทำอะไรลำบากแล้ว อยู่ที่คนไทยในพื้นที่ จะ มองเห็นถึงภัยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตกับลูกหลานตัวเอง นั่นแหละค่ะ จึงจะป้องกันได้ เพราะปัจจุบันนี้ มี นักการเมือง มีประชาชน หนุนหลังต่างด้าว เพราะได้รับ เงินจากใครหรือเปล่า จึงออกมาปกป้องคนเหล่านั้น ออกมาเป็นนอมินีให้คนเหล่านั้นแหละค่ะ เนี่ย บ้านเมืองเราต้องจับต้นตอตรงนี้ให้ได้ ใครเป็นนอมินีให้ใคร จับได้ ต้องลงโทษอย่างหนักนั่นแหละ ตามกฎหมายบ้านเมือง กฎหมายบ้านเมืองมันอ่อน แล้วก็เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย ก็ไม่เต็มที่ มันจึงมีเหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นในประเทศไทยนั่นแหละค่ะ เนี่ยเห็นไหมปัจจุบัน ทั้งๆที่มีคลิป ว่อนโซเชียลออกมา ว่าทหารเขมร เพิ่มจำนวนพล เดินขึ้นไปบนปราสาทตาเมือนธมเป็นร้อย เพื่อไปบอกว่าฉันมาเบ่ง อย่าลืมว่า ถ้าไทยไม่ทำอะไรให้ชัดเจน มันจะเหมือนเขาพระวิหาร ที่ประกาศว่ามีเสาธงบนยอดปราสาท ไทยไม่ทำอะไร เรียกร้องไปก็เท่านั้น พอไปขึ้นศาลโลกแพ้ แล้วไทยไปยอมรับศาลโลก เห็นไหมคะ แต่ชาติอื่นถ้าเขามีประเด็นอย่างนี้เขาจะไม่ยอมรับเลยว่า ศาลโลก ตัดสินแบบนี้ไม่เป็นธรรมกับไทย เพราะไทยปกครองตรงนั้นมา กี่ร้อยปี แต่ไม่มองดูจุดนั้น มองแค่ว่า ฉันมาปักธงชาติตรงนี้เธอไม่คัดค้าน ก็เท่ากับที่ตรงนี้เป็นของฉัน แต่ประวัติศาสตร์ไทยเราปกครองมาไม่รู้กี่ร้อยปี ไม่มองส่วนนั้น เพราะอะไร เขมรเป็นเมืองขึ้นของเขา เขมรเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสทางยุโรป แล้วใครตัดสินล่ะศาลโลกอยู่ตรงไหน เนี่ยคนไทยคิดเอาแล้วกันเนาะ นี่แหละค่ะ มันจึงมีปัญหามากมายเนี่ย มันต้องอยู่ที่รัฐบาลไทยเราเท่านั้นจะชัดเจนว่า อธิปไตยอะไรไทยเราเนี่ย เมื่อมันเป็นของเรามีประเด็นสั่งปิด คุณไม่พอใจ เราก็พร้อม เพราะนั่นคืออธิปไตยไทยเรา แผ่นดินไทย ไม่ต้องการให้รบค่ะ แต่ต้องชัดเจนเมื่อเราชัดเจน ถ้าเขาจะรบเราพร้อมไหมล่ะ นี่คือประเด็นต่างหาก เพราะเราเป็นเจ้าของบ้าน เราต้องชัดเจนในพื้นที่ของเรา ว่านี่ของเราพร้อมจะกั้น เพราะเรากั้นแล้วคือพื้นที่ของเรา ถ้าเขามีปัญหาเขามาก่อน เราพร้อมอะแล้วใครเป็นคนเริ่มก่อนทีนี้ มันก็ต้องเป็นเขาไม่ใช่เรา คิดง่ายๆ แต่นี่คืออะไร แต่นี่คืออะไร สิ่งที่เห็น โอ้ยไม่มีอะไร โซเชียลก็ปั่นกันจัง ไม่มีอะไร แต่ทหารในพื้นที่ เขารู้ว่าอะไรเป็นอะไร มีแต่ผู้เป็นนักการเมืองเข้ามาบริหารประเทศ ออกมาแก้ต่าง ให้กับเพื่อนบ้าน ไม่มีอะไร คุยกันดีอยู่ อ่ะคนอีสานใต้เรา หรือคนไทยเราทั่วทุกภูมิภาคในผืนแผ่นดินไทยเนี่ย จะยอมสิ่งนั้นหรือเปล่า กลับไปคิด นั่นคือบ้านเมืองของเรา คือประเทศเรา เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ